สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของ Filter Date Range หรือช่วงวันที่กันนะครับ จากคลิปที่แล้วผมทำก็คือเรากด Ctrl Shift A เสร็จแล้วก็กรอกวันที่เข้าไปใช่ไหมครับ คือแปดทับหนึ่งแล้วก็ถึงวันที่แปดทับสามสิบ เราก็จะฟิลเตอร์ได้ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบ สิงหานะครับ แต่ก็มีคำถามมาครับว่าถ้าไม่รับค่าใส่ Input Box ได้ไหมครับ คือไม่มีกล่องขึ้นมาถาม จะเป็นการ Double Click วันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่ถึงแทนการใช้ Input Box ซึ่งต้องพิมพ์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะต้องเขียนทั้งหมด สาม คำสั่งครับ คือ Double Click จากเอามาใส่ช่องนี้นะครับ ช่อง K หรือช่องไหนๆก็ได้ แล้วก็ Double Click อีกตัวหนึ่งคือถึง เนื่องจากเราต้องกรอกข้อมูล สอง อัน คือเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็ถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นยังไงก็ตามเราต้องมี สอง Action อยู่แล้ว ส่วน Action ที่ สาม ก็จะเป็นตัว Filter ครับ คือ Double Click จากถึงแล้วก็ Filter เลยนะครับ มาดูกันครับ คำสั่ง Double Click เราจะเขียนที่ตรงชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็คอลัมน์ F ไปที่ตัว Visual Basic เลยครับ ชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใส่คำสั่ง Double Click ไปที่ชีตหนึ่งอันนี้ โดยการเลือก Worksheet ครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก Select Change ไปเป็น Before Double Click นะครับ เสร็จแล้วก็มาเขียนคำสั่งกันครับว่าถ้า Double Click คอลัมน์ F เราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การเช็คว่ามีใครมา Double Click ตรงนี้หรือเปล่า เราจะใช้คำสั่ง intersect นะครับ สมมุติว่าผมใส่ว่า if intersect นะครับ หมายถึงมีการมาข้องแวะกับคอลัมน์อันนี้ target range นะครับ คือข้องแวะกับคอลัมน์ F หมายถึง target ของการ intersect then อ่าผมทำให้ดูก่อนนะครับ message box โอเค แล้วก็ end if ไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้ามีการข้องแวะกับคอลัมน์นี้ message box จะขึ้นว่าโอเคครับ ส่วนถ้าไม่ข้องแวะเราปล่อยว่างไว้หมายถึง else ก็คือไม่ทำอะไร คราวนี้เรามาดูกันนะครับ เขียนอย่างนี้จะเกิด error ขึ้นลักษณะไหน ถ้าผมมา Double Click ที่ตัวแถวใดๆก็ได้ในคอลัมน์ F นะครับ มันจะขึ้นว่าโอเคเห็นไหมครับ ก็ถูกต้องสมวัตถุประสงค์ของเรา แต่ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ เราไป Double Click ที่ช่องอื่นใดไม่ได้เลยครับ สมมุติว่าผมไป Double Click ที่ช่องนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็น error เพราะอะไรครับ มันเป็น else ไงครับ คือไม่ได้ intersect อะไรก็ตามที่ไม่ intersect มันก็จะไปผิดต่อคำสั่งนี้เสมอนะครับ เพราะมีคำสั่งเดียวคือถ้า intersect ให้ขึ้น message box โอเค ถ้าไม่ intersect ล่ะครับ ไม่ intersect มันก็จะเป็น error ไปทั้งหมดเลยครับ คือ else นั่นเอง ผมลองไปคลิกที่อื่นให้ดูนะครับ เหมือนกันครับ ดังนั้นปัญหาของการเช็ค Double Click Excel นี่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ผมเลยต้องมาใช้คำสั่งเลี่ยงครับ เป็น if not intersect is nothing เป็นการแก้ปัญหาตัวคำสั่งแรกที่ผมทำให้ดูนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่ามันแก้ปัญหาได้จริงไหม ผม Double Click ตรงนี้มันขึ้นโอเคเห็นไหมครับ ผมไป Double Click ที่อื่น ปัญหาไม่มีเห็นไหมครับ ซึ่งมันค่อนข้างเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่จำตายตัวไว้ก็พอครับว่าคำสั่ง Double Click คอลัมน์และเซลล์ไหนใช้คำสั่ง not intersect is nothing นะครับ ตอนนี้ message box โอเค ผมก็จะขอเปลี่ยนครับ เป็นไปเช็คว่า if range วงเล็บนะครับ เค หนึ่ง เท่ากับค่า now then range วงเล็บ เค หนึ่ง รับค่าตัว active cells จุด value มานะครับ หมายถึงให้ไปเช็คช่อง เค หนึ่ง ครับว่ามันว่างอยู่ไหม is now นะครับตัวฟันหนูสองอันเป็นค่าว่าง ถ้ามันว่างอยู่ก็ให้รับค่าตัวที่เรา Double Click นี่แหละครับ อยู่เซลล์ไหนก็ตามรับค่าอันนั้นไปใส่ เค หนึ่ง else ครับ range แอล หนึ่ง เท่ากับ active cell จุด value ครับ ก็คือถ้า เค หนึ่ง ว่างก็ไปใส่ เค หนึ่ง แต่ถ้า เค หนึ่ง ไม่ว่างหมายถึงเรา Double Click ไปครั้งแรกแล้วใช่ไหมครับ มันก็ไม่ว่างตัวครั้งที่สองมันมาเช็คแล้วไอ้นี่ไม่ว่าง มันก็จะมาใส่ที่ range แอล หนึ่ง แทนครับ เราก็จบคำสั่งนะครับ end if end if ตัวนี้ปิด if นี้นะครับ ส่วน end if อันนี้ปิดตรง intersect แล้วตรง double click คำสั่งของการรับค่า สอง value ก็จบครับ ตอนนี้ผมต้องการจะ Double Click ตัว July สี่ นะครับ ไปเป็นวันเริ่มต้นเห็นไหมครับ แล้วก็มา Double Click ตัว July สิบสาม ครับ ไปเป็นวันสุดท้ายของช่วง เราก็สามารถจะรับค่าวันที่ที่เราต้องการมาโดยไม่ต้องพิมพ์แล้วไม่ต้องใช้ InputBox แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา สอง ตัวนี้ไปแก้ไขในตัวคำสั่ง filter อีกทีครับ ไปดูกันครับไปที่ Macro จากเดิมของคลิปที่แล้วเราทำ Date Filter ไว้นะครับ เข้าไป Edit ตรง input box นี้ไม่ใช้แล้วครับ จะเท่ากับ range วงเล็บ เค หนึ่ง จุด value ครับ ส่วนตัวที่ สอง ก็จะเป็น range วงเล็บ แอล หนึ่ง จุด value ครับ มาดูกันนะครับ ลบ สอง อันนี้ทิ้ง ผมต้องการวันที่ แปด เดือน แปด นะครับ มาถึงวันที่ สิบสี่ เดือน แปด ครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl Shift A ครับ เห็นไหมครับ มันก็ฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยโดยเราไม่ต้องพิมพ์ Input Box อีกต่อไป แล้วนี่ก็เป็นการทำ Date Filter โดยการรับค่าวันเริ่มและวันจบจากการ Double Click ครับ
สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อม preview บางส่วนได้เลยนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ Channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ